อยู่ว่างเรามาตีมิ้มกันนะครับ เราเจอไว้สองรัง น่าจะเป็นรัง สองรังที่แล้วที่เรา ตีไปนะครับ ย้ายมาใหม่ ข้างหลังบ้านอีกหนึ่งรังครับผม สรุปรังนี้ยังไม่มีหัวน้ำหวานนะครับ ปล่อยไว้ก่อนครับ อีกสักเดือนหนึ่ง เรามาดูรังที่สองกันนะครับ มันจะมีรังหรือเปล่านะว่ามีน้ำหวานเปล่าครับ ดูครับ โอเคครับรังนี้มีน้ำผึ้งนะครับ เต็มนะครับน้ำผึ้งเต็มเลย ดูครับดู เดี๋ยวเราจะทำการตัดไปนะครับ นี่นะครับได้มาแล้ว ยังสวยงามน้ำผึ้งครับผม มิ้นมิม เดี๋ยวจะเอารังแก่อันนี้ไปแขวนไว้ต่อนะครับเอาแต่น้ำผึ้งอย่างเดียวครับ หลังจากเราเอารังเขาลงมาจากตรงนี้นะครับ เราก็ได้เอามาแขวนไว้ตรงนี้ต่อครับ มัดเชือกไว้เดี๋ยวเขาก็จะลงมาเองครับ เราไม่กล้ามัดตรงที่เขาเกาะอยู่นะครับเราเลยมาแขวนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆลงมาเองครับ